มันไม่ได้เป็นสิ่งที่บอกว่าเรารักเขาจริงๆค่ะ แต่เราอาจจะกำลังอยากได้เขาให้เขาอยู่กับเรานานๆ เพราะเราต้องการให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นเครื่องมือที่เราจะได้บอกกับทุกคนว่าเรายังดีๆกันอยู่ สวัสดีค่ะทุกคน กรเองนะคะ จาก Channel Page KORN a LOT ค่ะ วันนี้เป็นหนังสืออีกเล่มนึงนะคะ ที่กรได้ฟังมาจากแอปหนังสือเสียง Storytel ค่ะ เนื่องจากว่าในช่วงของวาเลนไทน์เนี่ย ทาง Storytel ก็ได้มีการลงหนังสือเล่มใหม่อยู่เล่มนึงนะคะ กรก็เลยลองกดไปตามฟังดู แล้วก็พบว่าเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับเรื่องของความรัก แล้วก็ความสัมพันธ์ ซึ่งฟังแล้วเนี่ยก็เปิดมุมมองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า Love Never Fails ไม่มีความรักครั้งไหนที่สูญเปล่า เล่มนี้ผู้เขียนคือคุณศรีตลา ชาญวิเศษนะคะ โดยสำนักพิมพ์อะไรเอ่ย แล้วในแอป Storytel เนี่ยความยาวของหนังสือเล่มนี้อยู่ที่ 5 ชั่วโมงกับ 13 นาทีค่ะ ก่อนใช้เวลาฟังในช่วงที่ก่อนขับรถไปกลับนะคะ ก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆก็ฟังจนจบแล้วค่ะ ก่อนพบว่ามีข้อคิดดีๆนะคะ จากตัวหนังสือมากมายเลย ก็เลยอยากจะเอามาเล่าเป็นสรุปย่อๆ เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้ฟังค่ะ หนังสือเขาจะพูดถึงมุมมองของความรักและความสัมพันธ์เอาไว้ในแบบหลายรูปแบบมากๆเลยค่ะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นความรักในเชิงแฟนกันหนุ่มสาวนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะเป็นหนังสือเล่มที่จะค่อนข้างวัยรุ่นหนังสือเนี่ยน่าจะออกมาในช่วงปี 2561 ค่ะ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเรื่องของการใช้โซเชียลทั้ง Facebook Instagram เนี่ยก็เป็นอุปกรณ์เครื่องมือหนึ่งนะคะในการเอาไว้ส่องคนอื่นค่ะ เดี๋ยวนี้ค่ะมันมีคำใหม่แล้วกับคำว่าคนคุยนะคะทุกคน คำว่ากิ๊กกับคนคุยเนี่ยอาจจะดูแบบให้อารมณ์ feeling ที่แตกต่างกันอยู่นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่มันเหมือนกันก็คือสถานะที่ยังไม่ชัดเจนค่ะ มันคือสถานะของความเบลอๆว่าสรุปแล้วเราเป็นอะไรกันหรอ เราคบกันในรูปแบบอะไรในเมื่อเรายังไม่สามารถที่จะใช้คำว่าแฟนกันได้อย่างเต็มตัว ซึ่งไอ้เจ้าสถานะเบลอๆที่ว่านี้เนี่ยมันก็พอที่จะเข้าใจได้ค่ะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราเริ่มต้นที่จะศึกษาการรู้จักกันมากขึ้น แต่ความเบลอๆนี้เนี่ยหรือคนคุยกันมากเกินกว่า 2 เดือน เขาก็มองว่ามันใช้เวลานานเกินไปค่ะ ซึ่งเมื่อไม่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์สถานะไปได้ไกลกว่านี้เนี่ยมันจะทำให้คนสองคนเนี่ยก็จะติดอยู่กับสถานะของการคุยกันแค่เพียงเท่านั้น โดยไม่มีสถานะที่ชัดเจนไปมากกว่านี้แล้ว ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็แล้วแต่คนมองนะคะ คือถ้าเกิดใช้เวลาแบบนานเกินไปมันก็พอที่จะแสดงออกได้ว่าเขาอาจจะไม่ได้จริงจังกับเรา แต่ในมุมของหนังสือเขาก็ชี้ค่ะว่าคนบางคู่ค่ะ เขาคุยกันปฏิบัติกันเหมือนกับเป็นแฟนเลย เพียงแต่ว่าเขาแค่ยังไม่ได้ใช้คำว่าแฟนด้วยกันเพียงเท่านั้นเอง เพราะบางคนอาจจะรู้สึกว่ายังไม่กล้า ยังไม่มั่นใจตัวเอง หรือว่ายังไม่ค่อยมั่นคงกับคำนี้นะคะ ว่าอาจจะมีอดีตอะไรมาก่อน หรือว่าอาจจะยังไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นก็ต้องมองดูให้ดีค่ะว่าคำว่าคนคุยหรือว่ากิ๊กเนี่ยมันมาในรูปแบบไหนนะคะ เมื่อมีความรักก็จะต้องมีความเจ็บปวด ที่ไหนมีความรักที่นั่นก็จะมีความเจ็บปวดตามกันมาเป็นเรื่องธรรมดานะคะ เจ็บปวดเพราะรักทำให้หลายๆคนเนี่ยเจ็บปางตายเลยนะคะ หนังสือได้ให้มุมมองเรื่องของความรักกับความเจ็บปวดเอาไว้ค่ะว่าจริงๆแล้วมันไม่มีหรอกค่ะกับคำว่าเจ็บปวดเพราะว่ารักมากเกินไป แต่มันเจ็บปวดเพราะว่าเราเนี่ยยังรักตัวเองไม่พอ ความสัมพันธ์ของคนสองคนที่มาเจอกันคุยกันคลิกกัน การเริ่มต้นนี้เองค่ะ ที่เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญว่าแต่ละคนเนี่ยจะปฏิบัติตัวอย่างไร หลายคนเนี่ยผิดพลาดจากเรื่องของความรักมามาก หรือหลายคนเนี่ยเฝ้ารอเรื่องความรักมานานนะคะ พอได้เจอใครสักคนที่รู้สึกว่าคนนี้แหละใช่เลย ก็จะตามใจนะคะ แล้วก็มีความโรแมนติกสูงมาก เอาใจคนรักอยากให้เขาเนี่ยรักเราไปนานๆเหมือนที่เราเนี่ยรักเขา ก็เลยพยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อเขา แต่การยอมทำทุกอย่างบางทีเนี่ยก็อาจจะสะท้อนกลับมาเป็นผลเสียต่อตัวเราเองได้นะคะ เพราะว่าการตามใจแล้วก็ยอมทุกอย่างมากเกินไป มันจะค่อยๆทำร้ายเราไปอย่างช้าๆ ตัวเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลย มีแต่เราเนี่ยแหละที่เป็นคนที่ค่อยๆเปลี่ยนไป การทำเรื่องดีๆให้กันเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่ว่าจะต้องไม่ทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นต่างคนต่างต้องอึดอัด เพราะว่าถ้ามันมากจนเกินหรือว่าเราตามเขาจนล้นเนี่ย วันหนึ่งสิ่งที่เราทำเรื่องที่มันเคยกลายเป็นเรื่องดีๆ มันจะกลายเป็นเรื่องที่น่ารำคาญไปแล้วเพราะฉะนั้นอย่างแรกก่อนที่จะรักใครก็ต้องเริ่มจากการรักตัวเองให้ได้ เป็นตัวของตัวเอง รักในความเป็นตัวเอง ให้เกียรติและเคารพตัวเองค่ะ ในเรื่องของการให้เกียรติตัวเองนั้นยังพูดถึงเรื่องของการให้อภัยตัวเองอีกด้วย หนังสือได้พูดถึงเรื่องราวของเพื่อนคนหนึ่งที่ มีแฟนแล้วก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะ toxic นะคะแต่ก็เป็น toxic relationship ที่2คนเนี่ยก็ยอมทนกันไป ฝ่ายหญิงเนี่ยก็รู้สึกว่าอยากเลิกมากๆ แต่ก็ไม่กล้าที่จะเป็นฝ่ายยอมบอกเลิกก่อน เพราะกลัวว่าถ้าตัวเองเป็นคนบอกเลิกก่อน ก็รับไม่ได้ที่จะต้องเป็นคนผิดไปตลอดชีวิต หนังสือเนี่ยเล่าว่าเขาเนี่ยได้เจอกับเพื่อนหลายคู่หลายคนเลยค่ะที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ อยากจะเป็นฝ่ายบอกเลิกก่อนแต่ก็ไม่กล้า แล้วความซวยก็คือคู่ของเขาเนี่ยก็มักจะเป็นคนพวกประเภทชอบหนีปัญหาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นต่างฝ่ายต่างก็ไม่มีใครที่จะยอมพูดเพื่อตัดความสัมพันธ์นี้ออก ต่างก็ต้องทนอยู่กันไปแบบนี้เรื่อยๆ เขาอาจจะไม่ได้สนใจถึงสถานการณ์ความสัมพันธ์ของเราสองคนเลยก็ได้ เอากลับมาคิดอีกทีบางทีการที่เราทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อเขาแล้วก็ไล่ตามเขาไปเรื่อยๆโดยที่เขาไม่ได้พยายามที่จะปรับตัวกับเราเลยเนี่ย มันไม่ได้เป็นสิ่งที่บอกว่าเรารักเขาจริงๆค่ะ แต่เราอาจจะกำลังอยากได้เขาให้เขาอยู่กับเรานานๆ เพราะเราต้องการให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นเครื่องมือที่เราจะได้บอกกับทุกคนว่าเรายังดีๆกันอยู่ เรายังมีคนรักอยู่ เรายังมีพ่อของลูก เรายังมีแม่ของลูกอยู่ กรชอบมากๆเลยตอนที่หนังสือเขาบอกว่า ถ้าเขารักเราจริง คนที่เขารักเราเขาจะไม่อยากให้เราต้องเสียสละตัวเองทุกอย่างเพื่อเขา แต่เขาจะมองหาว่ามีวิธีการใดบ้างที่เราสองคนจะสามารถคบกันอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขไปด้วยกัน แล้วก็เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยบางทีก็เป็นเรื่องที่ทำแล้วดีต่อใจโดยที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่รู้ แต่มันจะเป็นสิ่งที่ช่วยเราประคับประคองความสัมพันธ์ให้อยู่ได้อย่างยืดยาวค่ะ สมมุติเลยวันนี้เรามีงานอีเวนท์ที่เราจะต้องขึ้นพูดบนเวทีต่อหน้าคนมากมายตลอดทั้งวันเลย ถ้าความรู้สึกเปรียบเทียบกันระหว่างแฟนเราที่ซื้อน้ำ7บาทเย็นๆมาให้เรากินหลังจากที่เราเลิกงานแล้ว กับแฟนเราที่สั่งไวน์ราคาขวดละเป็นหมื่น แต่ให้เลขาสั่งมาให้แล้วก็ส่งมาที่บ้าน ความรู้สึกไม่เหมือนกันอยู่นะคะ มันคือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ทำแล้วก็น่ารักดีต่อใจ แล้วก็บางทีไม่ต้องไปลงทุนอะไรเยอะเลยค่ะ และหนังสือก็ยังพูดถึงความสัมพันธ์อีกหลากหลายเป็น10รูปแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบคบกันแล้วแต่ว่าต้องเจอเรื่องของเหตุการณ์รักๆเลิกๆ6ปีเนี่ยเลิกกันไป20ครั้ง ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ทำไมคนเราถึงยอมที่จะ รักแล้วก็ยอมให้โอกาสกลับมาซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ เพราะความสัมพันธ์แบบรักๆเลิกๆเนี่ยท้ายสุดมันมักจะจบลงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ เพราะการพูดว่าเราเลิกกันเถอะอยู่บ่อยๆเนี่ยมันจะกลายเป็นคำที่ชินชา ตอนแรกมันจะ impact แล้วก็มีผลมาก แต่พอหลังๆก็จะรู้สึกว่าก็ไม่ได้มีอะไรเดี๋ยวก็เธอก็พูดไปเดี๋ยวสุดท้ายฉันไปเหลวไหลอย่างอื่นเดี๋ยวก็เธอก็ให้โอกาสฉันอยู่ดีหรือในรูปแบบความสัมพันธ์เข้ามาเป็นมือที่3 คนที่เป็นมือที่3เนี่ยเขาคิดยังไงนะคะ ทำไมเขาถึงรู้ทั้งรู้ว่ามันผิดแต่ก็ยอมทำจะอ้างว่ารักได้หรือเปล่า หนังสือเขาก็อาจจะมีข้อคิดเล็กๆอยู่เหมือนกันค่ะว่าจริงๆคนที่เป็นมือที่3เนี่ยก็น่าสงสารอยู่นะคะ เพราะเขามองว่าเขาอยากจะทำให้คนคนนี้เนี่ยมีความสุข แต่เผอิญว่าคนคนนั้นเนี่ย เขาอาจจะมีเจ้าของแล้ว มีแฟน มีลูก มีครอบครัวไปแล้วนะคะ แต่มาในจังหวะที่ผิด แต่การที่จะอ้างว่าอยากจะทำให้เขามีความสุขเนี่ยมันเป็นเพียง ข้ออ้างเพื่อหลอกตัวเองว่าตัวเองนั้นมีคุณค่าอะไรบางอย่างกับใครสักคน ฉันมีคุณค่าที่อยากจะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีฉันก็ได้ ดูเป็นคนเสียสละนะคะ แต่ในมุมอีกมุมนึงเนี่ยเขาก็อยากให้เราคิดเหมือนกันค่ะว่า ถ้าเรารักเขาจริง เราต้องปล่อยให้เขาไปมีชีวิตของเขานะคะ มีคนคนหนึ่งที่มีหน้าที่ที่จะคอยเป็นห่วงแล้วก็รักเขาแทนที่เราอยู่แล้ว และหลายครั้งคนที่เป็นมือที่3เนี่ยมีความประมาทในความสัมพันธ์นั้นมากเกินไปค่ะ ตอนแรกคิดว่าแค่คุยคุยกันไม่มีอะไรหรอก หรือเขาแค่บอกเราว่าเราเป็นเพื่อนกันก็ได้ไม่เห็นจะต้องแบบคิดไปไกลเกินกว่านั้น แค่ไปกินข้าวด้วยกันปรับทุกข์กันเฉยๆ อารมณ์และความรู้สึกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนเรามักจะคิดว่าเราควบคุมมันได้ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรเอามาเล่นกันเลยค่ะ มันเหมือนกับเราราดน้ำมันใส่กองไฟ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอกแค่นี้เอง เดี๋ยววันหนึ่งเราก็หยุดได้ แต่สุดท้ายค่ะมันมักจะลุกลามมากขึ้นแล้วสุดท้ายก็ต้องมีคนเจ็บอยู่ดี วันนี้เป็น EP ที่น่าจะเรียกได้ว่าเป็น EP ที่พูดถึงแต่เรื่องของความรักแบบล้วนๆเลยนะคะก่อนพบว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาจะพูดถึงความรักแบบง่ายๆ เหมือนเขาจะเล่าประสบการณ์ของตัวเองสลับกับสิ่งที่เขาเคยไปอ่านงานวิจัยมา ซึ่งพอมาฟังหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเปิดมุมมองต่อเรามากขึ้นมากเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความรักแล้วก็ความสัมพันธ์ที่มีหลายรูปแบบมากๆเลยค่ะ และก่อนที่กรจะกลายไปเป็นพี่อ้อยพี่ฉอดไปนะคะกรก็ฝากแอปหนังสือเสียง Storytel นะคะ ซึ่งกรก็ได้ฟังหนังสือเสียงเนี่ยแล้วก็อีกหลายๆเล่มเลยค่ะมาจากแอป Storytel ด้วยนะคะ ซึ่งกรจะแปะลิงก์เอาไว้ทางด้านล่าง ถ้าเกิดใครสมัครผ่านลิงก์นั้นเนี่ยก็จะได้รับโปรโมชั่นลดราคาพิเศษนะคะ เอามาฟังช่วงเวลาเราขับรถอย่างเงี้ย อย่างกรก็จะขับรถก็ชอบฟังหรือบางทีอาบน้ำก็เปิดฟังไปด้วยก็เพลินๆดี กำลังฟังอีกเล่มนึงอยู่ค่ะ The Law of Success นะคะ นานมากเลยค่ะทุกคนประมาณ 10 กว่า 20 ชั่วโมงเลย เดี๋ยวจะเอามาสรุปสั้นๆให้ฟังง่ายๆนะคะ ก็รอกันก่อนนะคะ หรือถ้าเกิดใครสนใจตัวหนังสือเนี่ยก็ก่อนจะทิ้งลิงก์เอาไว้ทางด้านล่างนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจแล้วก็สั่งซื้อผ่านลิงก์นั้นเนี่ยก็จะถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องทางKORN A LOT กันในช่องทางหนึ่งด้วยนะคะ นอกจากใน YouTube นะคะกรก็ยังทำเป็นพอดแคสต์ด้วยค่ะ บน Spotify Google Podcast Apple Podcast แล้วก็แหล่งใหม่นะคะ Pogo FM ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับฟังกันมาจนถึงตรงนี้มีอะไรมาพูดคุยกันได้มาคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์หรือความคิดเห็นในด้านอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องความรักได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีนะคะ วันนี้ถือว่ามาถือโอกาสโชว์ให้ทุกคนดูอย่างหนึ่งนะคะว่าทำไมแต่งตัวหวานจังเพราะว่ามีเจ้าตัวนี้อยู่ค่ะ มีคุณกระต่ายน้อยนะคะมาอยู่ในพุงกรเองค่ะ เป็นผู้ชายค่ะทุกคน เดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะ แล้วไว้ว่างๆจะมาเล่าให้ฟังค่ะ